โห ตรงนี้ก็เยอะไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะทุกคน เป็นป่ากระเทียมที่ใหญ่เหมือนกันนะ โห โห แล้วก็เงียบมากเลย ไม่มีคนสักคน อยู่ข้างคลองน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นคลองน้ำที่สวยมากเลย เดี๋ยวมาดูกระเทียมกันก่อนดีกว่า นี่ ว้าว กำลังงามๆเลยค่ะเนี่ย โอ้โห อ่อนๆเลยค่ะ โห สบายเลย ปีนี้ก็เจอป่ากระเทียมที่ใหม่อีกแล้วค่ะ ไหนละทางลงเมื่อกี้ <laughs> ลืม นี่ค่ะทุกคน มันเยอะมาก ไปเดินดูก่อน สำรวจดูก่อนค่อยเก็บค่ะ นี่ โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นกระเทียมหมดเลย ทุกคน ต้นเล็กต้นน้อยกำลังขึ้นมาเต็มเลย ฝั่งนี้ก็ใช่ค่ะ ใช่กระเทียมป่าหมดเลย ว้าว โอ้โห เดินสำรวจก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งมาเจอวันแรก เออ แล้วก็เพิ่งมาเดินป่าที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ นี่ทุกคนดูสิ ปาดปาดปาด พี่น้องเอ้ยมาหลายแท้ กินยังไงให้หมด ตอนนี้ก็จะเก็บกระเทียมแล้วค่ะทุกคนมา เรามาเลือกเก็บต้นที่ใหญ่ๆกันดีกว่าค่ะ ยอดอ่อนๆพอดีเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเอาไปผัดใส่ไข่นะ ผัดใส่ไข่แล้วก็กินสดๆก็อร่อยค่ะ กระเทียมป่าเนี่ย เขาจะออกรสชาติเขาจะออกหวานๆนะ จริงๆแล้วกินกับแบบกับน้ำพริก ผักสดๆนี่กินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ นี่ กระเทียม มันเยอะมากเลยตรงนี้ แล้วก็เป็นบริเวณที่คนไม่ค่อยผ่าน คนไม่ค่อยมา แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่ข้างๆคลองน้ำค่ะ เป็นคลองน้ำที่ใหญ่มากเลย นี่ค่ะ นี่นะ ไปดูตรงนี้อีกค่ะทุกคน โอ้ย มาเจอดงกระเทียมตรงนี้แล้ว สะใจเลยค่ะ แต่ว่าก็จะเอาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราเอากิน แค่พอกินนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยววันหลังเราก็มาอีกค่ะทุกคน รู้แล้วว่าตรงนี้มีต้นกระเทียมนะ เดี๋ยวต่อไปก็มาบ่อยๆแล้วค่ะ ป่ากระเทียมเนาะ ดงกระเทียม วันนี้เอาถุงมาใส่ ซึ่งก็พอแล้วค่ะสำหรับวันนี้ นี่ได้ประมาณครึ่งถุงได้ประมาณกำหนึ่งค่ะทุกคน มะลินไม่เอาเยอะเพราะว่ามันเอาไปเยอะแล้วเรากินไม่ทันค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือ สามีกับลูกสาวก็ไม่ชอบค่อยชอบกลิ่นกระเทียมเท่าไหร่ ก็กินแล้วก็ต้อง <laughs> เดี๋ยวคืนนี้กินเสร็จก็ต้องแยกออกมานอนคนเดียวแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบกลิ่นกระเทียม เดี๋ยวก็แม่ลินจะพาไปเดินสำรวจอีกนะคะ ว่ามันเยอะขนาดไหนทุกคนดูค่ะ มันเยอะมาก แล้วมันก็ใบอ่อนๆ ดูสิ โอ้โห กินยังไงก็ไม่หมดค่ะ เนี่ยมีแต่เจ้าหน้าที่เขามา ตัดป่ามันมาทำความสะอาดป่านี่แหละค่ะ ที่เขา โห เนี่ย เขามาทำความสะอาดเนาะ แล้ววันนี้ไม่มีใครมาเดินเลยสักคนแม่ลินก็ มาเจอโดยบังเอิญอีกแล้วค่ะ กระเทียมตรงนี้ ก็มาเลาะๆดูแล้วก็มาเจอเดินมาเจอโดยบังเอิญบังเอิญ จริงๆแล้วก็ไปเดินอยู่ข้างบนโน้นค่ะแม่ลินไปเดินอยู่ข้างบนโน้นนี่มันจะมีทางเดินอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้ แล้วมองลงมาเห็นอะไรเขียวๆ คิดว่ามันต้องใช่กระเทียมแน่ๆเลยก็นี่แหละค่ะ ก็เลยลงมาดู ก็มาเจอขุมทรัพย์อีกแล้วนะคะ ขุมทรัพย์ในป่า ผักป่าในต่างแดน ที่มันกินได้ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายค่ะทุกคนนี่ กอนี่นะใหญ่มากเลย โหเดี๋ยวเก็บซะหน่อยค่ะทุกคนมันเยอะมากมัน มันสวยจนเสียดายค่ะ ขอเก็บหน่อยเถอะ เดี๋ยวนะ ตั้งกล้องก่อน ข้างๆนี้ก็จะมีทั้ง เสียงรถแล้วก็เสียงเขาตัดหญ้าค่ะ แม่ลินก็วันนี้เตรียมพร้อมมาเลยนะ ทั้งมีดทั้ง ถุง ถุงมือก็เตรียมมาด้วยค่ะวันนี้ นี่ นี่ค่ะ ยอดสวยๆเลย นี่ จะไปเก็บก็เสียดายเนาะ แล้วก็นี่นะคะสำหรับกระเทียมที่เก็บได้วันนี้ ตอนแรกกะว่าจะเอาสักกำเดียวก็พอ พอไปพอมาเห็นตรงนี้มันสวย อดใจไม่ไหวก็เลยต้องเก็บเพิ่ม แล้วก็ได้เกือบเต็มถุงนี่ค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแม่รินก็คงจะกลับบ้านแล้วแหละเพราะว่าเพียงพอแล้วค่ะสำหรับ น่าจะกินสองรอบสามรอบหลายวันอยู่นะเนี่ย ถึงจะหมดค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วกลับมาพบกับ แม่ริน Rin Switzerland อีกครั้งในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ